สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศยินดีด้วยนะคะสำหรับการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา 26 พฤศจิกายน 2565 ซึ่งจะมีจังหวัดขอนแก่นค่ะ นครพนม สกลนครนะคะ นครราชสีมา แล้วก็จังหวัดยโสธรรวมไปถึงกาฬสินธุ์ใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินก็รอก่อน เพราะว่าแผนการจ่ายธกส.แต่ละสาขาจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าพรุ่งนี้ค่ะ 27 พฤศจิกายนยังคงมีการจ่ายเงินอย่างต่อเนื่อง ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ซึ่งจะประกอบไปด้วยจังหวัดบึงกาฬค่ะ จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดหนองคาย จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ แล้วก็ศรีสะเกษแต่ว่ามีตารางการจ่ายมาฝากคุณผู้ชมนะคะ เรามาเริ่มกันที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ในวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้เป็นค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท ก็จะมี ที่สาขากาบเชิง เขาสิรินธร จอมพระ ชุมพลบุรีนะคะ ถนนปัทมานนท์ค่ะ ท่าตูม บัวเชษ ปราสาทเมืองใหม่ พนมดงรัก ไผ่ขลานะคะ เมืองใต้ ระแงงค่ะ รัตนบุรี ลำดวน ศรีนรงค์ ศรีขอรภูมิ สนม สังขะ สำโรงทาบ สุรินทร์ หนองตาดนะคะ แล้วก็หนองยาว ซึ่งพี่น้องเกษตรกรที่จะได้รับการโอนเงินค่าเก็บเกี่ยวในวันพรุ่งนี้จังหวัดสุรินทร์อยู่ที่ 25,911 รายค่ะตามมาด้วยจังหวัดมุกดาหารนะคะ มุกดาหารก็จะมีการจ่ายพรุ่งนี้ด้วยเช่นกัน 27 พฤศจิกายน 2565 ทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 52,742 ราย จ่ายเป็นรายสาขาหรือว่าอำเภอของธกส.ด้วยนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยคำชะอีค่ะ ดงหลวง ดอนตาล นิคมคำสร้อย สาขาผึ่งแดดนะคะคุณผู้ชม แล้วก็สาขามุกดาหาร แล้วก็สาขาหนองสูง พรุ่งนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินค่ะ พี่น้องเกษตรกรจังหวัดมุกดาหาร อีกหนึ่งจังหวัดที่มีตารางการจ่ายออกมาด้วยเช่นกันสำหรับไร่ละ 1,000 บาท ก็จะมีในส่วนของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ใครที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษกางกระเป๋ารอการโอนเงินเลย ประกอบไปด้วยเกษตรกรที่จะได้รับการโอนเงินข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานธกส.จังหวัดศรีสะเกษนะคะคุณผู้ชม มีธกส.สาขากันทราลักษณ์ สาขากันทราลม สาขาขุขันธ์ สาขาขุนหาญ สาขาถนนพระวิหาร สาขาน้ำเกลี้ยง สาขาโนนคูน สาขาเบญจลักษ์ สาขาปางกู่ สาขาพยุ สาขาโพสีสุวรรณ สาขาไพรบึง สาขาภูสิงห์ สาขายางชุมน้อย สาขาราศีสไลค่ะ สาขาวังหิน สาขาศรีรัตนะ สาขาศรีสะเกษ สาขาห้วยทับทัน แล้วก็สาขาอุทุมพรพิสัย พรุ่งนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงิน จ่ายเงินตามโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ แล้วก็พัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ